เรามาว่ากันเรื่องของ orientation กันบ้างนะครับ orientation ก็คือทิศทางของ transform นะครับ เรากด transform gizmo ให้ปรากฏขึ้นมา นี่ สังเกต orientation อยู่ตรงนี้ นี่คือ transform orientation ก็คือทิศทางที่ transform มันมีหน้าตาที่ต่างไป โดยปกติที่เราเห็นอยู่ก็คือ transform ที่มันหันหน้าตามจักรวาล x y z แบบนี้ไหมครับ เส้นแกนเดียวกันเลยกับจักรวาลก็คือ x ก็ไปทางนี้ y ก็ไปทางนี้ z ก็คือแนวดิ่งมันในจักรวาลนะแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นมันเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่น local local ก็คือมันจะหันตาม origin นะครับ เราลอง rotate ดูเราก็จะเห็นว่า ทิศทางของ transform มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่มันหยุดไว้เห็นไหมฮะ นี่ ส่วน normal ก็เหมือนกันนะครับ แต่สองอย่างนี้มันเหมือนเผินๆจะเหมือนกันใช่ไหมมันหันตาม direction ของวัตถุที่หันเนาะ แต่สองอย่างนี้มันเกิดมาจากคนละวิธีการมองนะครับ อย่างเช่น local นะครับ มันจะมองโดยการมันจะดูว่าองศาของ origin มันหมุนไปกี่องศา ส่วน normal นะครับ มันจะดูว่าหน้าตัดตรงนี้มันหันไปที่ทิศไหนนั่นเองนะครับ แบบนี้ อ่าสรุปง่ายๆก็คือ local เนี่ยใช้วิธีการวัดองศาของ origin ตรงกลางนี้ ส่วน normal ใช้วิธีประเมินเอาจากทิศทางของด้านที่เป็น surface นะครับ ต่อมามาที่ตัว view นะครับ อันนี้มันจะไม่มีแนวแกน Z นะครับ แนวแกน Z จะเหมือนกับพุ่งเข้าหาเราอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมครับ จะเหลือแค่ x และ y นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับการปรับ rotate หรือการเคลื่อนที่ในตำแหน่งทิศทางที่ไม่ค่อยอยู่ในตำแหน่ง x y z ตรงๆ เราก็จะใช้ตัวนี้ช่วยในการปรับให้มุมมองได้ถูกต้องแล้วก็ x และ y ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่คงที่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นในการใช้ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับของ orientation transform พวกนี้นะครับ มาที่ cursor นะครับ สังเกตมันจะมี cursor ตัวนี้นั่นแหละ มันหันหน้าตาม cursor ทรี ดี cursor ตัวนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิด ทรี ดี cursor ของเราตัวนี้มีการหมุน มันก็จะหมุนตามเห็นไหมครับ มันก็จะยึดตำแหน่งของ ทรี ดี cursor นะครับ โอเค นี่คือเรื่องของ transform orientation นะครับ เป็นเรื่องของทิศทางของ gizmo ของการ move rotate และ scale